Go with bread.
เที่ยวกับขนม
สวัสดีครับเที่ยวกับขนมคลิปนี้เราอยู่กันที่บาหลี
Lay down and I play dead and I stay dead. Maybe you'll get sick of being the monster out of my head, under my bed. Think you're something out of my nightmares, standing right there.
ผ่านตม.มาเรียบร้อย บาหลีเข้าง่ายมากใช้แค่พาสปอร์ตกับ boarding pass ตอนเข้า แล้วก็วัคซีนพาสปอร์ตแค่นั้นเองเข้าง่ายมาก เดี๋ยวไปเอากระเป๋ากันครับ สายนี้กัวลาลัมเปอร์ไม่ใช่ของเราไปไหนวะ หากระเป๋าไม่เจอแล้วหนึ่งได้กระเป๋ามาแล้วครับทริปนี้เราจะมาอยู่ที่บาหลีประเทศอินโดนีเซียเป็นเวลา 5 วัน ถ้าไม่นับวันกลับก็ 4 วัน มีเวลาเที่ยว 4 วัน อันนี้เอากระเป๋าเสร็จแล้วต่อไปเราจะไปหา ซิมการ์ดก่อนเราต้องการอินเทอร์เน็ต วันนี้เรามาเที่ยวแบบใช้ไกด์ส่วนตัวนะครับ เป็นการเที่ยวสุรุ่ยสุร่ายที่บาหลีมาดูกันว่า วันนี้จะหมดเงินไปเยอะไหม แต่ว่าเท่าที่ดูรีวิวมาก็คือเราใช้เงินแบบสุรุ่ยสุร่ายมาก แต่ก็คือหมดเงินไม่เยอะอะไปครับเริ่มเราเลือกซิมการ์ดของ Telkomsel นะครับ ราคาอยู่ที่เท่านี้นะ แล้วแต่คนจะเลือกใช้นะครับเท่าที่อ่านรีวิวมาอันนี้แบบครอบคลุมแล้วก็รวดเร็วนะครับเนี่ยอย่างเงี้ยกำลังลงทะเบียนซิมให้เรานะครับ จะได้ไม่ต้องไปลงทะเบียนเอง เหมือนจ่ายแพงขึ้นเพื่อซื้อค่าลงทะเบียน วันนี้พี่คนขับรถเราชื่อมิสเตอร์ลักกี้นะครับ เดี๋ยวเราจะออกไปหาเขาเขาจะถือป้ายชื่อเรามารอแล้ว มีคนมารอเราเหมือนเป็นดาราเลย มันเป็นดาราเลยน้องไหนอ่ะ โอ้ I see you ขอบคุณแฟนคลับทุกคนที่มายืนรอเราอยู่ณที่นี้ครับ ขอบคุณครับ รู้ตัวว่าดังอยู่ครับ บาหลีคลิปนี้ครับ ดาราหลักประจำช่องของเราก็คือ เช่นเคยคุณโกติครับเราไปกินข้าวก่อนหิว แล้วก็แผนวันนี้ของเราคือจะไป baliswing แล้วก็เดี๋ยวจะไปวัดที่มีน้ำผุดที่เป็นแบบน้ำบริสุทธิ์นะครับ เขาว่าอย่างนั้นนะ มาแวะกินข้าวร้านอะไรก็ไม่รู้อะยำทุลังลูนักนะครับ เมนูก็คือไม่รู้เรื่องอีกแล้ว เดี๋ยวมาดูกันว่าจะกินได้หรือเปล่าครับ เดี๋ยววันนี้ต้องเล่าก่อนว่าเรามาแบบจองผ่านคุณแหม่มบาหลีทัวร์นะครับ ให้เขาแบบว่าจัดการทริปให้เรานะ ราคาไม่แพงเท่าไหร่ตกวันละประมาณ 1,000 ถึง 1,300 บาทขึ้นอยู่กับว่าเราแบบไปไกลมากน้อยแค่ไหนนะครับ ซึ่งถ้าเปรียบเทียบกับประเทศไทยก็คือ 1,000 ก็คือได้แค่รถ แต่นี่คือได้รถได้น้ำมัน แล้วก็ได้คนขับที่เป็นไกด์ให้เราด้วย ก็คือถูกมากๆ บอกแล้วว่าทริปนี้เป็นทริปสุรุ่ยสุร่ายที่บาหลีที่ราคาย่อมเยาและนี่คืออาหารบาหลีมื้อแรกของเราครับ อันนี้จะเป็นปลากระพงกับน้ำพริก ส่วนอันนี้จะเป็นเมนูไก่เผ็ดสักอย่างหนึ่งเราถามเขา เขาบอกว่าไก่ spicy อ่ะโอเคไก่ spicy มาโอ้โหราดน้ำพริกมาเลยแม่ แกมันกินง่ายเว้ยมันเหมือนน้ำพริกบ้านเราเลย รสชาติขอชิมหน่อยนะโอ้ยมันคือน้ำพริกตำปลาคลุกน้ำพริกตำบ้านเรา ถ้าคนไทยมาเที่ยวบาหลีน่าจะชอบอาหารถูกปาก มีอาหารรสจัดรสไม่จัดเหมือนบ้านเราเลยอุ้ยแต่มีแมลงวันบินด้วยหนึ่งตัวเมื่อกี้ กินข้าวเสร็จแล้วเดี๋ยวคุยกับพี่คนขับรถก่อนว่า เราจะไปบาหลีสวิงดีไหมเพราะว่าเดี๋ยวจะอ้วกนะครับ ตอนนี้ก็กำลังเดินทางไปที่บาหลีสวิงนะครับ สรุปพี่เขาแนะนำว่า ไปเถอะไปบาหลีสวิง ระหว่างนั่งรถไปนี่ก็คือแบบว่าวัดตลอดทางเลยเป็นวัดฮินดูนะครับ ถามพี่คนขับรถเขาบอกว่าเป็นวัดประจำตระกูลว่างั้น เป็นวัดปิดไม่มีพระอยู่พระจะอยู่ข้างนอกพอแบบ จะมีพิธีกรรมก็ไปเชิญพระเข้ามาในวัดประจำตระกูลของตัวเองอะไรประมาณนี้ ตอนนี้เรามาถึงที่บาหลีสวิงแล้วนะครับ ชื่อว่า Real Bali Swing ไม่รู้เป็นไง คนเยอะจัง คนเยอะจังมีแต่ฝรั่งด้วย แกบาหลีสวิงอ่ะมันมี6แบบเว้ย มันมี6แบบแล้วต้องจ่ายคนละประมาณ 1,000 บาท ในการลงไปสวิงตรงนู้น เฮ้ยโคตรแพงเลยอ่ะ แต่ว่ามาถึงก็อยากสวิงอะเนาะเพื่อภาพสวยๆเดี๋ยวจะเอาภาพมาโชว์นะครับ ทั้งหมด 850,000 คุณโกติจ่ายแบงค์20,000จ้า จ่ายแบงค์20,000ไปกี่ใบก่อน <laughs> จ่ายแบงค์20,000ไปกี่ใบ <laughs> จ่ายแบงค์20,000เท่าไหร่ให้ครบ 800,000 เจอชุดพวกนี้ก็ต้องเช่าแล้วปะ <laughs> ก็ต้องเช่าแล้วไหมเดี๋ยวขอดูคนอื่นเป็นตัวอย่างก่อน ไป โอ้อันนี้คือสวิงเบาๆชิวๆ ไปรูปสวยๆเอ้ยสวยว่ะ สวย เออมันต้องลงไปขายด้านล่างไหมสวย อ้าวแล้วฉันจะทำไงให้มันกลุยกราย ปลดกระดุมเสื้อเหรอโชว์พุงไปเลย แกมันเสียวนะว่าไปขนาดเราไม่ได้เล่นแบบ โหดเล่นแบบเอารูปก็เสียวอยู่นะ อันนี้เราจะมาเล่นแบบอะดรีนาลีนนะครับเขาเรียกว่าอะดรีนาลีน คืออันเสียวๆนั่นเอง จะต้องเอาไปเข้าห้องรับแต่งตัวก่อนนะ คุณโกติได้เป็นเหยื่อให้เราเรียบร้อย <laughs> ห้ามกรี๊ดนะ <laughs> ไปแล้ว
Down, please.
<laughs> โอ้โหใช้3คนนะครับ
More, more, more.
ถ้าเป็นเราต้องใช้5นะครับ ไปแล้วเริ่ม
Lean back always.
<laughs>
Head back, head back.
ไป
Ah, keep like that, yeah. Hold the rope, yeah. Hey. Ah, go. Lean back. More lean.
<laughs>
Hey. Ah, go. Lean back, lean back. Lean back. Ah,
โอ้โห พอเล่นเสร็จถ่ายรูปเสร็จแล้วก็เกิดคำถามว่า1,000ได้แค่นี้เหรอ <laughs> 1,000ได้แค่นี้เหรอ เล่นไป 3-4 อย่างแล้วก็รู้สึกว่า 1,000 บาท 1,000 บาท ก็ได้รูปสวยๆอยู่ถ้าเกิดว่าเราถ่ายรูปสวยแต่ถ้าเกิดว่าใครแบบจ่าย 1,000 แล้วรู้สึกว่าอยากชัวร์ว่าได้รูปแน่นอนก็ไปจ้างเขาอีกประมาณ 240,000 ถึง 250,000 คิดเป็นเงินไทยเท่าไหร่ประมาณเพิ่มอีก500 บาทอ่ะเพื่อมีตากล้องก็น่าจะได้รูปสวยนะ <laughs> เดี๋ยวไปที่อื่นกันต่อครับเราจะไปที่วัด จำชื่อไม่ได้เดี๋ยวถึงวัดแล้วบอกแล้วกันไปครับ ถึงแล้วตอนนี้เรามาถึง tirtaempul Temple เป็นวัดน้ำผุดนะครับ ที่แบบเป็นที่แลนด์มาร์คใครมาบาหลีต้องมาที่นี่นะครับที่นี่เป็นวัดของศาสนาฮินดูนะครับน้ำแบบว่าใสมากให้ดูน้ำใสมากเลยอ่ะ เขาบอกว่าน้ำที่นี่เป็นน้ำผุดที่เป็น น้ำศักดิ์สิทธิ์น้ำบริสุทธิ์ถ้าใครได้ อาบไม่ถึงกับอาบแค่แบบชำระล้างร่างกายก็จะกลายเป็นผู้บริสุทธิ์ขึ้นมาทันทีดังนั้นเราจึงเลือกมาที่นี่เพราะเรา ต้องการเป็นผู้บริสุทธิ์นะครับ เขินจัง <laughs> ตอนนี้เราไปแปลงร่างมาครับก็คือสโลงข้างนอกใช่ไหมเราต้อง ก่อนเข้ามาต้องใส่สโลงอันนึงแล้วพอเข้ามาถึงข้างในปั๊บเราต้องมาเช่าล็อกเกอร์ราคา 15,000แล้วก็เช่าสโลงหนึ่งผืน เป็นอีกสโลงอีกอันนึงที่เป็นสโลงเปียกนะครับก่อนที่เราจะลงไปในน้ำเพื่อชำระล้างร่างกายให้เป็นผู้บริสุทธิ์ครับ ทางเข้าอยู่ไหนเนี่ยเดี๋ยวเราจะเข้าไปข้างในแล้วนะครับ คือน้ำจะผุดข้างบนนู้นแล้วก็ไหลมานี่ตรงนี้จะเป็นน้ำที่บริสุทธิ์มากๆถ้าเราลงไป ชำระล้างร่างกายเราก็จะกลายเป็นผู้บริสุทธิ์นะครับดูน้ำใสมาก เดี๋ยวเราลงไปนะครับ เขาน่าจะไม่ให้เอากล้องลงไปในน้ำด้วยเดี๋ยวหาที่ตั้งกล้องก่อน โอ้ น้ำเย็นมาก น้ำเย็นมาก อู้ อู้ น้ำเย็นมากเดี๋ยวตั้งกล้องไว้ตรงนี้แล้วกัน มาเริ่มกระบวนการเป็นผู้บริสุทธิ์กันนะครับ ลืมถอดแว่น รีวิวขั้นตอนการเป็นผู้บริสุทธิ์นะครับ <laughs> หนึ่งคือหนาวหนาวมากสองคือหินลื่นเวอร์แล้วก็ ข้อควรระวังคือไอ้สโลงที่ใช้เนี่ย มันจะชอบลอยน้ำกดไว้เดี๋ยวมันจะโผล่นะครับเดี๋ยวมันจะมีของดีโผล่นะครับระวังนะครับหนาวว่ะ <laughs> เสร็จสิ้นภารกิจการมาชุบตัวครับเขาเรียกว่าทริปบาหลีทริปนี้เป็นทริปชุบตัวนะครับชุบตัวให้เป็นผู้บริสุทธิ์ตอนนี้เราเป็นผู้บริสุทธิ์แล้ว ความบริสุทธิ์มันรู้สึกดีอย่างนี้นี่เอง ค่ำแล้วครับเดี๋ยววันนี้เรากลับที่พักเราพักที่อัศวาลา วิลล่า อูบุดนะครับเรานอนที่โซนอูบุดนะครับแล้วก็เดี๋ยวเจอกันอีกทีพรุ่งนี้เช้าเนาะอ๋อเดี๋ยวต้องบอกก่อนว่าคลิปนี้เราน่าจะแบ่งเป็น2 part นะครับเพราะว่าน่าจะยาวอ่ะเรามาหลายวันนะ สวัสดีตอนเช้าของเช้าวันที่2ที่อินโดนีเซียครับวันนี้เราก็จะไปวัดเช่นเคยจะเป็นวัดที่แบบว่าเป็นแลนด์มาร์คของอินโดนีเซียครับถ้าเกิดพูดถึงวัดนี้ก็จะเด้งขึ้นมาตึ้งครับแล้วก็จะมีไปเขาเรียกเป็น handaragate ก็คือเป็นแบบสัญลักษณ์ของอินโดนีเซียเลยเป็นประตู ทุกคนคงเคยเห็นแหละเป็นประตูแล้วก็วันนี้จะมีไปน้ำตกด้วยนะแล้วก็ตอนเย็นก็จะไปวัดอีกที่หนึ่งที่เขาบอกว่า sunset สวยมากเนี่ยอันนี้คือถนนเส้นหลักของ อินโดครับของที่บาหลีครับ ก็คือเป็น2เลนและไม่มีไหลทางเป็นอย่างนี้ตลอดเลย ดังนั้นก็จะทำความเร็วไม่ได้คนก็จะขับ ช้า วันที่เรามาครับเป็นวันแบบเฉลิมฉลองพระเจ้า ก็จะมีงานแบบนี้ ตอนนี้เราเดินทางจากแถวอุบุดแถวที่พักเราขึ้นมา บนเขาทางตอนเหนือของเกาะบาหลีนะครับมาที่ handaragate นะครับตรงนี้เสียตังค์อีกแล้วอะค่าเข้ามาถ่ายรูปกับประตูเนี้ยเสียค่าเข้านะแกคนละ 30,000 มาระหว่างรอคิวนี่คือให้ดูตัวอย่างเดินมา เดี๋ยวเราไปเดินบ้างดีกว่า เราไปเดินบ้างดีกว่านู่นคือบรรดารถที่มาต่อคิวว่าถ่ายรูปกับ handaragate ครับ เยอะมากเราต้องรีบถ่ายอะรีบไปเดี๋ยวเขาจะมากดดันเราแหละ เสร็จจาก handaragate ตรงนี้เราจะเดินทางต่อไปยัง ulundanuberatan นะครับซึ่งเป็นวัด1ใน4วัดที่อยู่ริมทะเลสาบของบาหลีนะครับต้องเป็นแบบวัดสำคัญอะแต่ว่าที่เนี่ย ulundanuberatan จะเป็นที่เดียวที่เปิดให้นักท่องเที่ยวเข้าอีก3ที่จะเป็นแบบ ไว้สำหรับทำพิธีกรรมอะไรเงี้ยไม่ได้เปิดให้เที่ยวนะฮะ ตอนนี้เราเข้ามาข้างใน ulundanuberatan แล้วนะครับนี่เราได้บัตรเข้ามาครับ สแกนเหรอ ชื่อ บาหลีเนี่ยเขาจะนับถือศาสนาฮินดูกันเป็นหลักนะครับ แล้วก็ จะมีวัดเยอะมากวัดแบบวัดเยอะเกือบเท่าบ้านคนเลยแหละมั้งเพราะว่าที่เนี่ยจะมีวัด3แบบแบบแรกก็คือเป็น Family Temple นะครับ ก็คือทุกตระกูลทุกครอบครัวเนี่ยจะมีวัดประจำครอบครัวของตัวเองนะครับ แล้วก็ แบบที่2จะคือเป็น Territorial Temple ก็คือจะเป็นวัดแบบ ศูนย์รวมก็คือจะใหญ่กว่า Family Temple ขึ้นมาหน่อย วัดศูนย์รวมประจำหมู่บ้านประจำเขตหรืออะไรอย่างเงี้ยครับ แล้วก็แบบที่3จะเป็น Functional Temple ครับ ซึ่งจะเป็นวัดเฉพาะโดยไอ้ที่เราไปเมื่อวานอ่ะ เป็นที่วัดน้ำผุดอ่ะก็เป็น Functional Temple นะครับ แล้วก็ที่มาวันเนี้ย ulundanuberatan ก็เป็น Functional Temple เช่นกันครับ คำว่า ulundanu เนี่ยแปลว่าแบบอยู่ริมทะเลสาบ beratan คือชื่อจริงๆแล้วที่นี่ก็คือชื่อวัด beratan แหละ แต่ว่าเป็นแบบ ใส่คำว่า วัด beratan ริมน้ำอะไรอย่างเงี้ย รีวิว ulundanuberatan นะครับ สวยจริงไม่จกตา มาบาหลีต้องมาไม่มาคือพลาดมากๆเลย อากาศดีมากด้วย เดี๋ยวต่อไปออกจาก ulundanuberatan เราจะเดินทางไปที่ lekeleke Waterfall นะครับ เป็นน้ำตก จริงๆมันมีน้ำตกเยอะมาก แต่ว่าเราเลือกที่นี่ไปที่เดียวพอเพราะขี้เกียจเดิน ตอนนี้เกิดปัญหาอย่างหนึ่งคือเรากำลังจะไปที่ lekeleke Waterfall นะครับ เป็นน้ำตกที่อยู่แถวๆใกล้ๆกับ วัดนี่แหละ แต่ว่าปรากฏว่า <laughs> ถนนขาดครึ่งหนึ่งแม่รถไปไม่ได้ เขาก็เลยต้องจอดรถแล้วก็จะมีแบบยามมาเรียกรถมอไซค์ให้เรา ค่ารถมอไซค์ไปกลับคนละ 20,000 แพงไหมอ่ะ แพงปะวะ <laughs> ผู้ประสบภัยถนนขาดกับเรา <laughs> ตลกว่ะ ก็ยังจะไปอยู่ไหม สวัสดีผู้ประสบภัยถนนพังเพิ่มเติมนะครับ <laughs> ตลกว่ะ ล่าสุดคือ รถของทางแบบ ที่เขารับส่งของทางน้ำตกอะ มาช้าเว้ย มาช้าแบบมาช้ามากนี่รอมา15นาทีแล้วยังไม่มาเลย ตอนนี้เขาก็คือบังคับชาวบ้านแถวเนี้ย ให้ไปส่งแล้วเว้ย งงเวอร์ แล้วชาวบ้านก็คือไปแต่โดยดีนะ แกดู เขาเลี้ยงลิงว่ะ ที่นี่เขาเลี้ยงลิงว่ะ ทุกคนเห็นต้นอันนี้ไหม นี่ มันมีอยู่หน้าบ้านทุกคนเลย เขาบอกว่ามันเป็นแบบเป็นช่วงนี้เป็นช่วง celebration ของศาสนาฮินดูก็คือแบบเฉลิมฉลองเทศกาลสักอย่างหนึ่ง ตรงนี้ก็จะเป็นที่ที่เขาแบบเอาของมาไหว้เจ้าไหว้เทพเจ้า ได้ขึ้นรถแล้วไปเลยเพ่โอเค go go ไปยังไงก่อน ผมปลิวถนนขาดแล้วมันต้องอ้อมแบบใช้มอเตอร์ไซค์อ้อมเข้าไปทางทุ่งนาอะไรเงี้ยแก แล้วก็มาที่ lekeleke เนาะจะมีค่าเข้าคนละ 50,000แล้วก็เขาให้ไม้อันนี้มาด้วยเห็นไหมความยาว มันลื่นเขาบอกว่ามันลื่น ความต้นไม้ความระหว่างทาง ขนาดทางลาดยังลื่นเลย ไปละ เอาแกดูทางลงนู่นคุณโกติเข้าไปถึงนู่นแล้ว ไม่แปลกที่จะมีไม้เท้าแม่ ไปค่อยๆไป อินโดนีเซียในความคิดของหลายๆคนก็คือร้อนใช่ไหมมาที่ต้องแบบ ร้อนกับทะเลใช่ไหม แต่ว่าเรามาแล้วคือไม่เห็นร้อนเลยวะอากาศดีอากาศดีกว่าที่ไทยอีกถ้าเกิดในโซนแถวๆอุบุดก็คือเย็นเมื่อคืนก็คือหนาวเลย ดังนั้นทุกคนที่จะมาเที่ยวอินโดนีเซียก็ไม่ต้องกลัวร้อนนะเพราะว่ามันมีที่ร้อนแล้วก็มีที่ไม่ร้อน แล้วส่วนใหญ่ที่เที่ยวก็คือไม่ร้อนครับ โอ้อันนี้เป็นเฟิร์นหรือเปล่าทำไมต้นใหญ่ขนาดนี้ ใบมันคือใบเฟิร์นเลยเว้ย โหต้นใหญ่มาก ก็คือต้นไม้ที่ขายกันในประเทศไทยน่ะ อยู่ที่นี่หมดแล้วแก ที่ไปตกแต่งบ้านสวยๆกันน่ะ โอ้ถึงแล้วครับ สวยน้ำตกสูงมาก โอ้ตรงนี้สวยตรงผู้หญิงคนนี้อยู่อ่ะ สวยถ่ายแนวตั้งขึ้นไปเห็นน้ำตกด้วย มันไม่ได้สวยแค่น้ำตกเว้ยแกเนี่ยดูรอบๆความต้นไม้สุดลูกหูลูกตาขึ้นไปนู่นทั้งสองฝั่ง นู่นนกกระปาเห็นไหม อ่ะและนี่ก็คือที่ล้างมือนะครับ <laughs> หรือเปล่าที่ล้างมือหรือเปล่า เป็นน้ำที่เขา เอาไม้ไผ่ต่อมานี่ เตรียมสร้างคอนเทนต์แล้วหนึ่งถอดเสื้อเดินไปแล้วหนึ่ง <laughs> ข้างบนเลยขึ้นข้างบนเลย เออ สวยข้างบนอ่ะ เลิศเลิศเลิศ หิว <laughs> อ่ะทุกคนเสร็จจาก lekeleke Waterfall แล้วจะไปแล้วหิว อันนี้ก็เป็นอีกหนึ่งน้ำตกที่ห้ามพลาดเลย ถ้าเลือกน้ำตกสักหนึ่งน้ำตก มาเลเก้เถอะ ดีมากจริงๆไปเดี๋ยวเราขึ้นจากน้ำตกแล้วครับ เดี๋ยวต้องไปนั่งรถมอไซค์แบบนั้นอีกรอบนึงกลับไปแล้วก็เดี๋ยวไปหาข้าวกิน ตอนนี้เรามาแวะทานอาหารเที่ยงตอนบ่าย 2นะครับ ที่ร้านชื่อว่าวาลุงบิลลีเดซา <laughs> ชื่ออ่านยากมาก เสร็จจากนี้เราจะไป tahnalot นะครับ เขาบอกว่าที่ tahnalot เป็นที่ที่ sunset สวยมาก ตอนนี้เราเดินทางมาถึง tahnalot Temple แล้ว คนเยอะเลยอ่ะ คนเยอะกว่าทุกที่ที่ไปเลย มันเป็นวัดที่อยู่ติดทะเลนะครับ เป็น functional temple ของศาสนาฮินดูเนาะอยู่ติดทะเลเลยคลื่นแรงมาก แล้วก็ตัววัดเนี่ยจะเป็นแบบเหมือนยื่น เหมือนเป็นหน้าผายื่นออกไปในทะเลนะแล้วไปชมความสวยงามกันครับ นั่น ตรงนั้นแหละเป็นจุดไฮไลท์ของ tahnalot Temple เลย เดี๋ยวเราเดินอ้อมๆวนๆดูก่อนค่อยเข้าไปในนู้นเนาะ แกสรุปตรงนี้คือแลนด์มาร์คเว้ยไม่ใช่ตรงเมื่อกี้ <laughs> โคตรมั่วเลย แล้วตอนนี้น้ำลงด้วยเดินเข้าไปข้างในนู้นได้เนาะ มันจะมีบางวันที่น้ำขึ้นน้ำลง แต่วันนี้น้ำลงเดินไปได้เดี๋ยวเราเดินไปกันครับ เขาบอกที่tahnalotเนี่ย ตอนค่ำตอนเย็นที่พระอาทิตย์ตกจะสวยมาก sunset สวยมากๆ แต่วันนี้เมฆเยอะอีกแล้ว <laughs> เมฆเยอะ วันนี้คุยกับพี่คนขับรถตลอดทางเขาบอกว่า เราเป็นคนที่โชคดีมาก
เพราะว่าเราไปอาบน้ำบริสุทธิ์เมื่อวานมาไงเราก็เลยเป็นคนบริสุทธิ์
เออใช่ เขาบอกว่าไอ้เมื่อเช้าอ่ะที่เราไปถ่ายรูปที่วัดอะไรนะ ลืมชื่อวัดแล้ววัดที่อยู่กลางน้ำอ่ะเขาบอก
ทะเลสาบอะ
เออ พอเราถ่ายไปถ่ายรูปเสร็จปั๊บเดินออกมา
หมอกก็ลง
หมอกก็คือลงลงเลย
แล้วก็
ลงจนถึงตอนเนี้ย
ตอนนั้นก็ไม่มีใครเข้าไปถ่ายได้
เขาบอก ดังนั้นแนะนำให้ไปอาบน้ำให้บริสุทธิ์แบบเราก่อนนะครับ โอ้คนเยอะมาก อะไรอ่ะ ไปดูงูศักดิ์สิทธิ์เหรอ Holy Snake น้องหาอะไร
แบบตาย
ทางขึ้นอยู่ตรงนู้นแต่ว่าห้ามเข้านะแม่อดอีกแล้ว ให้เราก็เดินหาตั้งนานหายไปไหน ไปยืนรอทำพิธีอยู่ตรงนั้นเอง เขาอยากได้ของดีจากที่นี่แน่เลยคุณโกติ คุณโกติเขายืนรอ Holy Spring Water นะครับ น้ำพุศักดิ์สิทธิ์เหรอ คุณโกติเขาไปเอาของดีอินโดนีเซียเรียบร้อย ของดีได้ของดีมาแล้ว เป็นไงความรู้สึกหลังจากได้ของดีอินโดนีเซีย
มีพลังอ่ะ
<laughs> เฮ้ยแกในนี้มันมีอะไรอ่ะดำๆอ่ะ ตัวอะไรวะ โอ้ปูมีปูอยู่ตรงนี้ เห็นปูไหมปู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 เนี่ยปูปูปู น้องต้องเป็นไส้เดือนทะเลแน่ๆเลยอ่ะ เฮ้ยเหมือนดักแด้ เฮ้ยเหมือนฟอสซิลสักอย่างหนึ่ง มาวัดเขาให้มาดูสถาปัตยกรรมมาดูความวัด อีพวกนี้มาดูความหลากหลายทางระบบนิเวศ ริมชายฝั่งทะเลที่อินโดนีเซีย <laughs> รีวิว Tanah Lot Temple นะครับ สวยจริงไม่จกตาสวยแบบสวยมาก สวยเหมือนในรูป ลมแรงมากคลื่นแรงด้วย แนะนำให้มานะ ก่อนกลับโรงแรมแวะมินิมาร์ทหน่อยครับที่อินโดนีเซีย มินิมาร์ทที่จะดังๆแบบอารมณ์เซเว่นบ้านเราก็คืออัลฟามาร์ท เดี๋ยวไปดูของกันน้ำเปล่า 2,900 10,000เท่ากับ30ประมาณขวดละ ไม่ถึง10 บาท ยี่ห้อไม่รู้จักเลย ไม่รู้จักสักยี่ห้อเลยครับ นี่ไงเถ้าแก่น้อยเถ้าแก่น้อย Thailand go inter เหรอ มาเจลีอูลัมมาอินโดนีเซีย 5,400ประมาณ เท่าไหร่อ่ะ15 บาท นี่ไงมาม่ามาม่ามาม่า โอ้ซองเล็กกับซองเล็กกับซองใหญ่ราคาต่างกันมากเลยนะ
60 บาท
อันนี้20กว่าบาท อินโดมาม่าแพงอ่ะ เนี่ยซองเล็กบ้านเรา7 บาท บ้านเรา ไม่ถึง10 บาท อันนี้คือ10 บาทกว่าๆด้วยนะ ซองละ10 บาทกว่าๆเลยนะ แกโจ๊กก็แพง
ไปเอาไปเผื่อเนาะ
โจ๊ก20 กว่าบาท แกดูโจ๊กไก่ซองเท่านี้20 กว่าบาท อาหารแบบกึ่งสำเร็จรูปที่นี่แพงมาก แปลกนะอาหารสดที่นี่ถูกแต่อาหารกึ่งสำเร็จรูปคือแพง ตอนนี้ก็กลับมาถึงโรงแรมอันสวยงามสำหรับคลิปนี้เรายังเหลือที่เที่ยวอีกเยอะมาก แต่ว่าถ้าเกิดว่าเอารวมในคลิปเดียวเนี่ยมันจะยาวเกินไป เดี๋ยวเจอกันใหม่ที่ EP 2 แล้วกันนะครับ บ๊ายบาย
I know you told your friend you're not okay. And tell me what's wrong and why you never said you felt that way. And guess you're trying to stay strong and fake a smile until I